สวัสดีค่ะพี่ Jaxphoenix นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แจ็คก็ มีเวลาว่าง1 ชั่วโมงครึ่งระหว่างที่รอลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าพี่แจ็คก็เพิ่งเสร็จนะคะ เหลือไดผมไดปุ๊บพี่ก็จะไปทำหน้า เราไปดูนะคะว่าพี่ไปทำหน้าที่ร้านไหนวันนี้นะคะ เราตามไปดูแล้วก็พี่แจ็คจะให้หมอแบบเอาให้พี่สวยที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าปีหน้านี้ ถ้าไปขึ้นมิสทิฟฟานี่ทันก็จะขึ้นนะคะไปตามไปดูค่ะ
Preview. Preview. Preview.
ค่ะพี่แจ็คก็มาถึงแล้วนะคะที่ Proudbangkok นะคะที่คลินิกประจำพี่แจ็คก็วันนี้หน้าเป็นผีเลยไม่อยากจะแบบมากมายนะคะ ไม่อยากให้ดูมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกับคุณหมออาร์ตนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเร็วๆค่ะ มานั่งเมาท์มอยนะคะ ปรึกษาคุณหมอนิดนึงนะคะว่าคุณหมอหน้าหนูเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ แก้มหย่อนคล้อย หนูนอนตี 3ตี 2แล้วก็สูบบุหรี่วันละซอง
ครับ
แต่ว่าทีนี้หนูเริ่มลดบุหรี่ละ เริ่มลดบุหรี่แล้วก็นอนไวขึ้น ช่วงก่อนที่หนูหน้าย้วยบ่อยๆบ่อยๆ แล้วก็ช่วงนี้หนูก็ ลดบุหรี่ลงสูบเลยวันละ 3-4 ตัวกรุบกริบกรุบกริบแล้วก็พยายามที่จะเลิก แล้วก็นอนไวขึ้น แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของแก้มที่มันห้อย
ครับ ครับ
นะคะ แก้มห้อยแล้วก็ตรงคอ ตรงบริเวณนี้ที่อยากให้มันเป็นเขาเรียกว่า
โอเค
double chin เนาะเป็น
ครับ
fat ไอเป็นอะไรนะเหนียง
เหนียงมันจะประกอบด้วยสองส่วนครับก็คือเป็นไขมันแล้วก็เป็นหนังที่มันหย่อนคล้อยคือเวลาเราแก้เราก็ต้องแก้ทั้งสองอันคือต้องดูก่อนว่า
นี่ ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ยครับเป็นเพราะหนังย้อยหรือว่าเป็นเพราะไขมัน
ถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณหมอจะทำอะไรให้บ้างแต่อ่ะ อีกเรื่องเดียวปัญหาของหนูเลยนะ
ครับ
หนูอ่ะ กินยาปลูกผมแล้วผมมันขึ้นได้ตามที่หนูต้องการหมดแต่มันขึ้นตรงหน้าหนูอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วหนูใช้โกนหนวดอ่ะโกนโกนเรียบร้อยอ่ะแล้วมันก็ขึ้นเป็นตอเป็นหนามหนามอย่างเงี้ย
ครับ โอเค
วันนี้คุณหมอก็ทำให้หนูใช่ไหมคะ
ก็
ทำอะไรก่อน
เราก็มาทำเลเซอร์กำจัดขนก่อน
อันดับแรกคือกำจัดขนก่อนที่บนใบหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็อันดับสอง
สองที่เราจะทำก็จะมีโปรแกรม2ตัวที่ช่วยเรื่องแก้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตชี้นิดนึงตอนนี้ที่แจ็คก็กังวลใจก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่มันมีความหย่อนคล้อยนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ลองก้มหน้าลงนิดนึงดูเหนียงนะครับโอเคก็จะมีส่วนตรงนี้ นะครับโอเคครับ
คุณหมอจะทำอะไรบ้างคะตรงเนี้ย
ก็เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตรงความหย่อนคล้อยเนี่ยครับเวลาเราแก้ไขเราจะแก้อยู่2ส่วนส่วนแรกก็คือลดไขมัน
แต่
ถ้ามี
อืมอืม
กับส่วนที่2ก็คือแก้หนังที่มันหย่อนคล้อยลงมานะครับ
อืม
ซึ่งโปรแกรมที่เราทำได้มันจะมี2ตัวนะครับตัวที่1ก็คือตัวไตแฟก
ค่ะ ไดแฟรก
ไตแฟกมันจะเป็นตัว fractional RF ก็คือเป็นคลื่นวิทยุที่ลงไปกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันมันจะกระชับผิวให้หดเข้าหากัน
ค่ะน่าจะห้อยๆเหมือนคนท้องใช่ป่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราหน้าห้อยเหมือนคนท้องคือเราเปรียบเทียบว่าหน้าเราห้อยมันจะ
เหมือน คนท้องแล้วเพิ่งคลอดลูกไป
หนังมันก็จะหย่อน
มันจะหย่อนคล้อยทำให้มันกระชับ
เราก็จะกระชับขึ้นมานะครับ
ก็คือแก้ไขด้วยไตร
ได้แฟก
แฟกนะคะแล้วก็อันนี้แล้วหลังจากนั้นที่เป็นชั้นไขมัน
ครับ ก็จะมาเก็บด้วยตัววีนาทรี
3 อย่างนะคะ
สลายไขมัน
ตามกันไปดูนะคะ ตอนนี้เลยรีบไปล้างหน้าก่อนนะคะ
ครับ
ใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลานานอยู่ครับมีเวลานานไหม
2 ชั่วโมงครึ่ง3
คือกำจัดขนไม่นานประมาณ 5-10 นาทีไตแฟกจริงๆทำไม่นานแต่จะช้าตรงทายาชา
อ่าค่ะ
มันจะช้าตรงเสียเวลาตรงทายาชาเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่นานเนาะไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอก ไปเราตามไปดูค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไป
แต่ตัววีนั้นเราก็จะมาทำวันอื่นเราไม่ทำวันนี้เนาะ
อ๋อวันอื่นไม่เก็บไปเลยดีกว่า เพราะว่าพี่แจ็คเองคิวแน่นมาก
อ๋อ
คิวพอๆกับลุงพลกับป้าแตนเลยค่ะตอนนี้นะคะ <laughs> ได้ไหมคะไตแฟกนิดหน่อย
เออ
ไตแฟกช่วงแก้มนี่ก็ได้
ครับ
ไตแฟกช่วงแก้ม
จริงๆเราทำเราต้องทำขึ้นมาตามแนวเลยมันจะเป็นแนวเดียวกันเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่ามันพลังงานมันจะสูงเกินไปอะถ้าทำด้วยกัน
ค่ะ มันจะไหม้เหรอคะ
มันอาจจะไม่
อืม ถ้าไตแฟกแล้วมันจะขึ้นไปใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ เพราะเดี๋ยวทำครึ่งหน้าให้ดูแล้วเราก็ให้ดูเปรียบเทียบได้เลยครับว่ามันก็จะเห็นผลตั้งแต่หลังทำอยู่แล้ว
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นไตแฟกก็ได้ค่ะ
ครับ
เอาไตแฟกอย่างเดียวแล้วก็วีนัสแล้วก็ เอ้ยอะไรนะทำวีนัสอย่าพึ่งเลยเนาะ
เลเซอร์แล้วก็ไตแฟกวีนัททำคราวหน้า
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้แค่ทำแค่2อย่างนะคะเพื่อนๆนะ ตามไปดูค่ะห้องข้างในเลยค่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรกนะคะ วันนี้พี่แจ็คมาทำอะไรกำจัดขนนะคะ ก็บอกอ้าวตายแล้วเหรอ มีแต่คนบอกนะคะ ยังไม่ตายหนู ขั้นตอนแรกพี่แจ็คก็จะคลีนหน้าก่อนนิดหน่อยนะคะ therapist ก็เป็นคนที่มือนุ่มมาก แต่หุ่นไม่นุ่มนะคะ <laughs> หุ่นแบบไม่ได้นุ่มเลยแต่มือนุ่มสาวสุโขทัยของฉัน ค่ะตอนนี้นะคะเราหลังจากที่เรากำจัดขนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แจ็คก็จะทายาชาเพื่อที่จะทำตัวไตรเฟกนะคะ แล้วก็ ทายาชาทิ้งไว้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีก็เริ่มทำเลยนะคะ ตามไปดูจ้า เมื่อกี้เราก็ฉีดยาชาแล้วก็ทายาชาไปแล้วต่อมาก็เป็นการทำ กระชับนะคะโดยที่เป็นเครื่องของไตรเฟกนะคะมาดูของคุณหมอเลยนะจ๊ะ เริ่มแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะ
สองหน้าหมอสุดหล่อด้วยนะจ๊ะ
ส่องนานเดี๋ยวมีคนหลงเสน่ห์ครับ
<coughs> คุณหมอน่ารักด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเริ่มที่เหนียงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องไตรแฟกนะครับ เป็นโปรแกรมไตรแฟกซึ่งจะปล่อยเป็นคลื่นวิทยุหรือ RF ออกมา ช่วยเพิ่มคอลลาเจน แล้วก็ช่วยกระชับผิวนะครับ มันจะเหมือนกับทำให้ผิวเราหดเข้าหากันนะครับ เพราะฉะนั้น จากพี่แจ็คที่สวยอยู่แล้วก็จะสวยมากขึ้นกว่าเดิม
มันจะบวมไหมคะ
บวมนิดเดียวครับไม่ได้บวมเยอะ บวมแบบมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดู
ถามเผื่อเพื่อนไงคะ
แต่ว่ามันจะเป็นสะเก็ดดำๆหน่อยนะครับวันนี้
2 วัน
นานกว่านั้น เดี๋ยวเราไม่เอาไป
ราคาเท่าไหร่คะแม่
โอเค
ปกติค่านี้มันจะขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าข้างนี้ที่ห้อยมากกว่าเพื่อนใช่ครับ
ใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวดูเปรียบเทียบกัน
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะคุณหมอคุณหมอบอกไปเลยพูดไปเลยคุณหมอพูดมันจะ
ไฟแฟกเริ่มต้นอยู่ที่ 7,500 บาทต่อหนึ่งครั้งครับ มันนับเป็นจำนวนช็อตครับ แล้วก็ทำแล้วก็อันนี้จะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่หลังทำ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณหมอคะบอกสิคะคุณหมอคุณหมอบอกหน่อยว่ามันเป็นยังไงคะข้างไหนยังไงคะ
ครับ วันนี้ที่คุณแจ็คทำไปก็จะเป็นการลิฟต์หน้าข้างซ้ายด้วยโปรแกรมไตรแฟกนะครับทำเสร็จไปครึ่งหน้าแล้วก็เป็นข้างนี้นะครับข้างนี้คือข้างซ้ายนะครับ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะครับถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าตรงที่คุณแจ็คกังวลใจคือตรงนี้นะครับเมื่อเทียบกับข้างนี้ เห็นไหมครับว่ามันลดลงนะครับลองหันมาทางขวานิดนึงครับ แล้วก็หันไปทางซ้ายนะครับเห็นไหมครับว่าข้างนี้ยังตุยอยู่เลย ข้างนี้มันแฟบไปแล้ว นะครับ อันที่2คือร่องแก้มนะครับ ถ้าเราเทียบกันร่องนี้ยังลึกอยู่ ส่วนข้างนี้ไม่ลึกเท่านะครับ แล้วก็ที่3คือมุมปากสองข้างนะครับเห็นว่าข้างนี้มันยกเมื่อเทียบกับข้างนี้
แต่ปากหนูเบี้ยวตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูข้างนี้
พูดเล่น
แล้วก็สุดท้ายก็คือแก้มครับ จะเห็นว่าก้อนแก้มตรงนี้มันอยู่แถวนี้นะครับ แต่ข้างนี้ครับมันยังเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ตรงนี้อยู่เลย ข้างนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว
อืม ชื่อคุณหมออาร์ตนะครับ
หมออาร์ตครับ ก
แล้วมีกี่สาขาคะ
็ มี2สาขาครับที่กรุงเทพอยู่ที่ซอยหลังสวนนะครับติดกับ BTS ชิดลม แล้วก็ที่อุดรครับอำเภอเมืองครับ
ครับ ครับแล้วคุณหมอ
ตอนนี้โปรโมชั่นก็เริ่มโบท็อกซ์แล้วกันครับ เป็นสิ่งที่คนทำเยอะก็จะเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับ
2,000 บาทนี่กี่ยูคะ
จริงๆเราดูตาม area ครับ อันนี้ฉีดเป็นแบบ area ให้ สมมติว่าเริ่มต้นที่หน้าผากอยู่ที่ 2,000 บาท หางตาสองข้างอยู่ที่ 2,000 บาท อะไรแบบนี้ครับ
เอา area ละ 2,000
ไม่ได้จำกัด unit
ไม่จำกัด unit แบบแต่ว่าต้อง area เท่านี้
ใช่
2,000ตรงนี้ 2,000โอเค
ครับ ครับเอาคร่าวๆแล้วก็ถ้าจะทำกำจัดขนก็อย่างที่เรียนไปแล้วครับ ถ้าเป็นหนวดตอนนี้ 5 ครั้งอยู่ที่ 2,900 บาทครับ
อืม ถ้า
ถ้าทั่วหน้าก็จะเป็น
2,900 แต่ถ้าทั่วหน้าก็1,900
9,900 บาทได้ทั่วหน้า
แล้วอีไตรแฟกนี่ล่ะคะ
ไตแฟกจะเริ่มต้นอยู่ที่ 7,500 บาทครับ
ต่อครั้ง
ใช่ครับ
ถ้าเป็นคอร์สล่ะคะ
โอ้โดยส่วนใหญ่ไม่มีค่อยมีคนทำเป็นคอร์สนะครับ ไม่ได้คิดราคาเป็นคอร์สเดี๋ยวมาคุยกันนอกรอบ
เพราะว่า เอาเป็นว่าคอร์สมันยาวมานานไปนะคะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
ใช่ หนึ่งครั้งเห็นผลเลย หน้าแหลมเปียบ
เอาเป็นว่าครั้งเดียวพอ 7,900 อะไรนะเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
7,500 บาทครับ
7,500 บาท นี่นะคะนี่เห็นไหม
อืม ไหนใครเห็นกดหนึ่ง
มีแต่คนชมหมอหน้าตาดี
หน้าตาดีทรงผมก็ต้องดีด้วยนะครับ
ถุงใต้ตาทำได้ไหมแนะนำให้ไปผ่าไหม
ต้องดูก่อนครับว่าเราสามารถแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็มี2วิธีคือฟิลเลอร์หรือว่าผ่าตัดครับ
อันนี้มันยังบวมนะคะอันนี้หน้าพี่ยังบวมอยู่แล้วก็รออีกสักประมาณสัก
ต้องดูเป็นคน 2อาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์
แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง6เดือน
แล้วก็ช่วงนี้ 3-4 วันนี้จะตกสะเก็ดนะคะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ
ใช่แล้ว
ร้านคุณหมออยู่ตรงไหนอยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้าชิดลมนะคะตรงข้ามกับชิดลม เจอกันนะคะฝากร้านฝากคลินิกคุณหมอด้วยค่ะ happy มากนะคะเดี๋ยวยังไงพี่จะอัปเดตให้ดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่จะอัปเดตให้ดูนะคะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ